โย่วันนี้อยู่กับ One Punch Man เหมือนเดิมนะ วันนี้จะมาหาอุปกรณ์ให้รับชมกันว่าอุปกรณ์การใส่ตัวละครนั้นหามาจากที่ไหนได้บ้าง อืม โอเค นี่พวกนี้แหละ อ่า เราจะไปดูกันว่ามันหามาจากที่ไหนกันได้บ้างนะ โอเค หลักๆก็มีสามที่ที่จะหา อย่างแรกคือด่านประจำวันน่ะ เออ จะเป็นด่านบอสประจำวันสามตัวบาท อ่า นี่ก็จะเป็นพวกนี้ มันก็จะสลับกันมาแต่ละวันนะ เอาละ โอเค อย่างที่สองคือด่านพวกบอสยักษ์ยักษ์ที่แบบต้องมีเพื่อนไปช่วยด้วยประมาณสักสองคนน่ะ เออ ถึงจะเข้าร่วมได้หนึ่งตา จากนั้นก็จะ reset อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต้องรอไปอีก รอไปอีกหลายนาทีเยอะกว่าจะได้เล่น และอย่างสุดท้ายก็คือจากร้านค้า เข้าไปตรงร้านค้า เมนูที่สองนี่ ถามว่าคูปองเอามาจากไหน คูปองก็จะเอามาจากน่ะเห็นไหมข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแลกให้ดู ในการย่อยสิ่งที่พวกเราไม่ใช้แล้ว นั่นคืออุปกรณ์ที่แบบคิดว่าไม่จำเป็นสำหรับเรา เราก็มาย่อย นี่กดติ๊กติ๊กไป จากนั้นก็กดย่อยเลย นี่ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ อ่า โอเค อ่า เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน จากด่านแรก มาผมจะลองสักสองรอบแล้วกันนะ ด่านนี้ อ่า โอเค แรกๆมาก็ไม่ยากแล้วนะ ด่านพวกนี้ต้องพอเลเวลสูงๆขึ้นไป เดี๋ยวมันก็จะมีอึดขึ้น มีหลาย turn ขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังมีแค่สอง turn อยู่นะ ที่ที่ผมเล่นกับด่านนี้ เพราะด่านนี้ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ผมจะชอบเล่นแต่ด่านบอสยักษ์อ่า โอเค turn สองแล้วอ่า โอเค ไป นั่นแหละ จบ พอเราสู้ผ่านด่านเสร็จปุ๊บหนาก็จะมีของมาให้ราวๆนี้ คือจำจำพวกพวกสีเขียวสีน้ำเงินนี้ก็จะได้มาตามตามดวงเราแบบว่าเราจะสุ่มว่ามันจะสุ่มมาให้เราได้ไหม แต่ผมบอกว่าสีฟ้านี่หายากมากเลย เขียวนี่ก็นานๆทีออกเหมือนกันนะ ส่วนมากเทาเนี่ยออกบ่อยสุดแล้ว อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า โอเคไปเลย อะตอมิก อืมไม่เอาดีกว่าเอาเอาโอเคเอาฟันไปดีกว่า ว่าตอนแรกว่าจะคิดว่าจะใช้ดีไหม skill น่าจะเหลือไว้ดีกว่าเดี๋ยวมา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  นี่นี่ต่อยธรรมดาก็แรงได้เว้ย มา จบไม่จบอ่ะเหลือนิดนึง ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อยครับจบแล้ว อ้าวยังไม่จบแล้วเนี่ยโอ้มีสามเทอมมารอบนี้โอ้โห เฮ้ยไม่สะทกสะท้านหรอกเว้ย ต่อยธรรมดาไปหนึ่งครั้ง <laughs> เฮ้อปิดบัญชีแบบง่ายๆดีไหมเนี่ย เอาไงดี ไม่ดีกว่า ใช้ไซตามะมันง่ายเกินไป เรียบร้อยจบ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหไปอย่างง่ายดาย เอาละเห็นไหม เขียวกันนานๆทีออกเหมือนกันละเอาต่อไปด่านบอส มาดูซิว่าจะมีห้องไหนให้เราเป็นปิงได้เกาะได้บ้างเนอะ จะเป็นปิงอ่ะโอ้ยกดผิด <laughs> กดผิดอ่ากดตรงนี้นะ วีได้ไหมเนี่ยกดดูหน่อยดิ อยากเป็นปิงอ่ะ เขาเกาะอะไรเดีย ยังไง เหมือนจะไม่กดเริ่มอ่ะ โอเคหาใหม่ ขอสักห้องขอสักห้องเออสวย เป็นไงห้องนี้มีอารมณ์ที่อยากจะจอยกันไหม น่าจะจอยอ่ะแล้วกดดู กดเริ่มไหม เอาอีกกดเริ่มอ่ะโอเค มามา นี่นี่ เขาบอกว่าด่านนี้นะถ้าไม่เวลสูงจริงนี่คืออยู่ไม่ได้เห็นไหมดูดิโดนตบทีนี่ก็หายไปแล้ว ยังต่ำต้องเวลถึงระดับหนึ่งก่อนแล้วอัพตัวละครให้มันได้ดีกว่านี้อีกอ่ะเออถึงจะมาอยู่กับด่านนี้ได้อ่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนึกว่าจะไม่อยู่นานเกิน โอเค รู้สึกว่าฝั่งเรามีตัวละครหน้ากากหวานบ้างที่เป็น damage หลักโอเค โอ้โหไปละ เอ้ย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 โอเคแล้วอีกหลอดนึงอ่ะ ใครได้แล้วเราอดทนเอา โอ้ขนาดอะตออะตอมิกนี่อัพมาเยอะนะยังฟันเข้าได้เท่านั้นเองอะ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเหลือสองตัวแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเหลืออีกรอบหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห โอเคเห็นไหมของที่ได้มาก็จะเยอะเพิ่มขึ้นอ่าโอเคมันจะรีบหน่อยนะ ทีนี้พอจบไปรอบหนึ่งปุ๊บเราออกห้องปุ๊บน่ะมันก็จะให้เรารออีกรอบ รอเป็นนานแล้ว โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ นี่ แล้วที่เหลือถ้าเรามีคูปองพอแล้วก็มาแลกเห็นไหมก็จะมีสีฟ้าก็จะ reset ทุกๆสองชั่วโมงสองชั่วโมงกับสามชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้ พอเราได้พวกนี้มาแล้วก็มาใส่ในตัวละครเราเออแล้วอีกอย่าง มันจะมี เอ็กซ์ พี มาใช่ไหมเราก็มาอัพ อะไรของเราให้มันเรียบร้อยนะ ถ้าไม่อัพเดี๋ยวตัวละครเรามันก็ไม่มีพลังโจมตีหรือพลังป้องกันหรือเลือดเพิ่มขึ้นเลยก็จะอยู่งั้นแหละตลอดไปไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็กดอัพไปเรื่อยเลย เราไม่ยากนะถ้าเราลงด่านพวกบอสยักษ์ได้เราก็ได้มาเยอะอยู่นะ ถ้าเราไปลงแบบคนเดียวปกติรายวันนี้โอ้โหกว่าจะได้มาแต่ละ ชิ้นเนี่ยโอ้โหก็นานอยู่นะเพราะมันให้น้อยมากเลย โอเคผมอัพไปแล้ว โอเคเสร็จแล้ว อ่านี่อัพอีกนิดนึง โอเคอัพไม่ได้แล้ว มีตรงไหนนะอัพได้อีกไหมอ่าอ่าโอเคหมดแล้ว ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ หากมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับโอเค กด subscribe ให้ผมด้วยบ๊ายบาย